อธิบายการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ต้องการออมเงินเพื่ออนาคต การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยการเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นหันไปหารูปแบบการลงทุนทางเลือกเหล่านี้ ในบทความนี้ เราจะสำรวจประโยชน์ของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดเงินสำหรับอนาคต ประการแรกการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัล สามารถให้ผลตอบแทนสูงจากการลงทุน แตกต่างจากรูปแบบการลงทุนแบบดั้งเดิม เช่นหุ้นและพันธบัตร สินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัล มีศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าอย่างรวดเร็ว นี่เป็นเพราะความจริงที่ว่าพวกเขาไม่ได้เชื่อมโยงกับทรัพย์สินทางกายภาพหรือรัฐบาลใดๆ และมูลค่าของพวกเขาถูกกำหนดโดยอุปสงค์และอุปทานเท่านั้น ดังนั้นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัล อาจเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มพูนความมั่งคั่งของคุณอย่างรวดเร็ว ประการที่สองการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลสามารถป้องกันอัตราเงินเฟ้อได้ อัตราเงินเฟ้อคืออัตราที่ระดับราคาสินค้าและบริการโดยรวมสูงขึ้น และอาจกัดเซาะมูลค่าเงินของคุณเมื่อเวลาผ่านไป อย่างไรก็ตามสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อในลักษณะเดียวกับสกุลเงินดั้งเดิม ซึ่งหมายความว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลสามารถช่วยปกป้องเงินของคุณจากการสูญเสียมูลค่าเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อ ประการที่สามการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลสามารถให้ระดับของการไม่เปิดเผยตัวตนและความปลอดภัยที่รูปแบบการลงทุนแบบดั้งเดิมไม่สามารถทำได้ ธุรกรรมในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลจะถูกบันทึกในบัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ที่เรียกว่าบล็อกเชน ซึ่งมีความปลอดภัยสูงและแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแฮ็ก นอกจากนี้สินทรัพย์ดิจิทัลและทุนกำสกุลเงินดิจิทัลจำนวนมากสามารถดำเนินการโดยไม่เปิดเผยตัวตน ซึ่งสามารถให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกชั้นสำหรับนักลงทุน โดยสรุปแล้ว การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจเป็นวิธีที่ดีในการประหยัดเงินสำหรับอนาคต ด้วยศักยภาพในการได้รับผลตอบแทนสูงจากการลงทุน การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อและเพิ่มความปลอดภัยและการไม่เปิดเผยตัวตนสินทรัพย์ดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัล จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุน อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับการลงทุนใดๆ สิ่งสำคัญคือต้องทำการวิจัยและทำความเข้าใจความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องก่อนตัดสินใจลงทุน